สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ จะพามาทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ มีผักเน้นๆโปรตีนเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆคะมีวิตามินเกลือแร่ครบทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนั่นก็คือนะคะ วันนี้จะมานึ่งปลาช่อนแดดเดียวผักสมุนไพรนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ มีปลาช่อนแดดเดียวจากนครสวรรค์เลยนะคะเพื่อนๆคะขึ้นชื่อเลยนะคะ ปลาช่อนแดดเดียวนครสวรรค์นะคะเพื่อนๆคะ เรานำปลาช่อนแดดเดียวของเรานี้นะคะ ออกมานะคะเพื่อนๆคะ ใช่ไหมคะเราก็ เตรียมผักเลยนะคะเพื่อนๆคะผักของเราก็จะมีผักสมุนไพรนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะก็จะมีกระหล่ำปลีนะคะ แล้วก็ยังมีข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยนะคะเพื่อนๆคะกระหล่ำปลีนี้ มีไฟเบอร์เยอะมากเลยนะคะ รวมทั้งข้าวโพดนี่ก็มีวิตามินเกลือแร่มากมายต่อมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยนะคะ เราก็มาทำน้ำพริกหรือว่าแจ่วหรือว่าน้ำจิ้มกันเลยนะคะ วันนี้ของเรานะคะ ของเรานี้จะเป็นแจ่วหรือว่าน้ำพริกหรือว่าตำน้ำพริกเป็นน้ำพริกนะคะ มะม่วงเบานะคะเพื่อนๆคะวันนี้จะไม่ใช้มะกรูดหรือมะนาวหรือว่ามะกอกนะคะเพื่อนๆคะจะใช้เป็นมะม่วงเบานะคะเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆคะมะม่วงเบาของเรานี้ก็ห่ามแล้วนะคะ ก็กำลังสุกเต็มต้นเลยแต่อันนี้ เขาร่วงไปหมดแล้วนะคะ ลูกสุกของเรานะคะ แต่มะม่วงที่มะม่วงเบาของคุณย่าวันนี้คุณย่าเอามาแช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะมันก็เลยกลายเป็นมะม่วงดิบอยู่นะคะเพื่อนๆคะก็เลยจะเอามาทำแจ่วหรือว่าน้ำพริกส้มน้ำพริกแจ่วมะม่วงเบานะคะเพื่อนๆคะเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอร่อยมากเลยนะคะ เราก็นำ คั่วพริกนะคะคั่วพริกแห้งนะคะพริกแห้งแล้วก็กระเทียมแล้วก็ หอมแดงนะคะคั่วให้พอสุกแล้วให้พอหอมนะคะเพื่อนๆคะนำทุกอย่างนี้มาโขลกนะคะ ให้ละเอียดประมาณนึงนะคะเพื่อนๆคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะหอมแดงซอยสดๆไว้เลยนะคะเพื่อนๆคะเอาไว้โรยหน้านะคะเพื่อนๆคะเราก็นำมะม่วงเบาของเรามาฉับๆเฉาะๆเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะเพื่อนๆคะ นำมาคลุกเคล้ากับน้ำพริกของเราเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะเพื่อนๆคะแล้วก็ผงปรุงรสสักหน่อยนะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะตามด้วย น้ำปลานึ่งของเรานี่แหละนิดหน่อยใส่ลงไปเลยนะคะน้ำปลานึ่งของเรานี้ก็จะเป็นน้ำที่อร่อยนะคะเป็นน้ำจากผักกันนะคะเพื่อนๆคะผสมลงไปนิดนึงนะคะเป็นน้ำสุกกันนะคะเพื่อนๆคะน้ำจากนึ่งผักกันนะคะเพื่อนๆคะก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้า นี่นะคะรสชาติของน้ำพริกที่อร่อยมากเลยค่ะรสเปรี้ยวของมะม่วงเบานี่จี๊ดจ๊าดได้ใจเลยนะคะและกลิ่นหอมมากเลยนะคะหอมเครื่องสมุนไพรของเราด้วยค่ะตำน้ำพริกไปแล้วใช่ไหมคะเราก็นำผักสมุนไพรของเรานี้ไปนึ่งเลยค่ะพร้อมปลาช่อนแดดเดียวของเรานึ่งประมาณ20 นาทีก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆคะเมนูนี้ทำง่ายมากค่ะแต่ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆคะรับรองว่าอร่อยได้ใจเลยค่ะแล้วก็ทานแล้วไม่อ้วนแล้วนะคะหุ่นดีหุ่นสวยด้วยนะคะอย่างที่ แอดกำลังพูดอยู่นี้นะคะทานปลาทานผักเยอะๆนี่หุ่นสวยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะทานผักทานปลานี่นะคะจะทำให้เราสุขภาพดีหุ่นดีหุ่นสวยไม่อ้วนนะคะเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะมีของดีมีประโยชน์นะคะมีนึ่งปลาช่อนแดดเดียวนะคะแล้วก็ผักสมุนไพรเน้นๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะมาชมมาชิมให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะรับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะนึ่งประมาณ20 นาทีก็ยกลงพร้อมทานกับน้ำจิ้มสดๆน้ำพริกมะม่วงเบาของเราเลยนะคะแซ่บๆเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยนะคะเพื่อนๆคะมาชิมให้มอคค่าด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมรับฟังให้จนจบนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะมาชิมมาทานด้วยกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ